มาอัปเดตเรื่องราวตรงนี้ ทางด้านข้อมูลพื้นฐานการลงทุนกับคุณเพชร คุณวิจิตรอารยะพิศิษฐ์นั่นเองนะคะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ Liberator สวัสดีค่ะคุณเพชรค่ะ
ครับสวัสดีพี่มั่นครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับ
เป็นอย่างไรบ้างฮะสัปดาห์นี้
โมเมนตัมก็ต้องบอกว่าทิศทางตลาดดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงๆดีตั้งแต่เปิดเดือนกรกฎาคมแล้วอย่างที่เราเห็นกันคือ
ค่ะ
ผมว่าประเด็นหลักคือความเชื่อมั่นเกิดนะครับหลังจากที่เราปลดล็อกเรื่องของตัว Uptick Rule ต้องยอมรับว่ามีนัยยะมากๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
volume ใน short ของตัวการทำธุรกรรม short เนี่ยจากเดิมมันอยู่โซนสักประมาณ 10% นะครับก็ลงมาเหลือสักประมาณ 3-4% เท่านั้นเองถือว่าหายไปเลยในช็อตของตัว volume short นะครับแล้วก็
ค่ะ
ในภาพรวมของ program trading เนี่ยจากเดิมอดีตเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเฉลี่ยของ program trading เนี่ยมันอยู่โซนสักประมาณ 42% ของ volume ทั้งหมดที่เราเทรดกันง่ายๆคือ
ค่ะ
เทรดบาทเนี่ย12 บาทเนี่ยมาจากโปรแกรมเทรดส่งคำสั่งนะครับอีกสักประมาณ
อืม
เกือบ60 บาทนี่อันนี้คือเล่นจริงแต่ล่าสุดเนี่ยพอหลังจากที่ปลดล็อกตัวประเด็น Uptick Rule มาเนี่ยทำให้ volume ของ program trading เนี่ยลงมาเหลือ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30 ต้นๆครับ
ค่ะ
32 เลยอย่างเนี้ยหายไปประมาณสัก 10% ในเนี้ยโทนแบบเนี้ยผมว่า ดูดีขึ้นตลาดหุ้นไทยก็กล้าที่จะสู้มากขึ้นเพราะว่า สัญญาณมันอยู่ในโซนล่างอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าพื้นฐานมันตอบรับเชิงลบมาเยอะ valuation ไม่ได้แพง พอมีความเชื่อมั่นของตัว มาตรการต่างๆเนี่ยที่ใส่เข้ามาก็ทำให้ตลาดกล้าเล่นแล้วก็หน้าหุ้นใหญ่ๆเห็นว่า มันเริ่ม หมุนกันเริ่มหมุนเข้ามาช่วยตลาดขึ้นครับโทนก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ของการ
ค่ะ
sideway to sideway up ครับกรอบนี้ก็ขึ้นไปเตรียม test ทดสอบ แนวต้านแรกที่โซน 1,330 ซึ่งเป็นต้านสำคัญเพราะว่า 1330 เนี่ยช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็เป็นแนวรับสำคัญครับที่หลุดลงมาแล้วก็ทำให้ถอยลงมาลึกเลยที่ 1280 ตอนนี้กลับมาจะ test ต้านนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อกลับมายืนได้เนี่ยผมว่าโมเมนตัมคนจะเชื่อมั่นมากขึ้นซึ่งผมว่ารอบนี้น่าผ่านครับ
ใช่ค่ะแล้วจะย่อไหมฮะชนแล้วย่อไหมฮะตามจังหวะตรงนี้ฮะ
ชนแล้วย่อไหมย่อได้ครับถือว่าย่อควรสู้นะครับ
ค่ะค่ะ อืม เพราะแนวต้านใหญ่ที่ถล่มลงมาเนาะค่ะได้เลย
ใช่ครับใช่
แล้วหุ้นที่จะนำรอบนี้นะฮะถ้าจะดัน1330ออกไปได้ค่ะ
โอเคคือหน้าหุ้นผมว่าใช้ sector ใหญ่ในการหมุนแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเม็ดเงินที่เราเริ่มเห็นสัญญาณของต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อบ้างอะไรที่ก่อนหน้านั้นคือขายรัวนะครับเกือบ30
ค่ะ
วันน่ะ20 ไปปลาย ทิ้งตัวลงมาเยอะต่อเนื่องเลยแต่ตอนนี้เริ่มเห็นการซื้อสลับขายของตัวต่างชาติเช่นเดียวกับฝั่งของตัว future ด้วยมี long short เปิดสลับกันแสดงว่าตอนนี้มันเริ่มเข้าสู่ภาวะของจริงแล้วคือเริ่มมีการ trading ได้แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็นักลงทุนในประเทศเนี่ยสถาบันในประเทศเริ่มกลับมาเป็นข่าวการกล้าซื้อตามต่างชาติเนี่ยด้วยภาพรวมแบบนี้ผมว่า โทนหน้าหุ้นใหญ่ที่อยู่โซนล่างเป็นจุดหนึ่งในการสะสมในการที่จะขับเคลื่อนดัชนีขึ้น ดูง่ายๆ กลุ่มหน้าหุ้นใหญ่โซนล่างอ๋อต้องบอกว่าหน้าหุ้นใหญ่โซนล่างแล้วก็มีสัญญาณของตัว Momentum Earnings ที่ดีๆ จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจ ก็ไปดู sector แรกครับ
ค่ะ
ผมว่า sector ที่โดนทำร้ายมาเยอะๆ แล้วก็สัญญาณโดยรวมอ่ะมันน่าจะมีจังหวะของการพลิกฟื้นได้บ้างก็คือสัญญาณของตัวกลุ่มค้าปลีกครับ ค้าปลีกคือลึกมากนะครับ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยภาคการบริโภคจริงๆไม่ได้แย่นะ คือ consumption เป็นภาพของการตีบวกขึ้นมาได้แต่ว่าหน้าหุ้นตลาดยังไม่ค่อยเชื่อมั่น ขณะที่ระยะสั้นเห็นว่าเดือน 7 เนี่ย keyword ของตัวค้าปลีกก็คือเรื่องของตัวพวก Digital Wallet เนี่ยจะมีไทม์ไลน์ออกมาชัดเจนมากขึ้น อย่างวันที่ 15 เดี๋ยวเขาจะเคาะเรื่องรายละเอียดนะครับ วันที่ 24 เนี่ยนายกออกมาแถลงแล้วนะครับว่ารายละเอียดรอบนี้เนี่ยของตัว Digital Wallet จะออกมาในรูปแบบไหน แล้วก็วันที่ 30 เนี่ยจะเอาเข้าครม.ทีนี้ภายในเดือนนี้เนี่ยจะมี process พัฒนาการของตัว Digital Wallet มากขึ้นทีนี้ภาพรวมแบบนี้มันก็ตีความคาดหวังแล้วก็บวกกับ quarter 2เนี่ยอัปเดตในเชิงของตัวยอดขายนะครับ Same Store Sales Growth ของตัวกลุ่มค้าปลีกเนี่ยเป็นเทรนด์เดียวกันคือ เมษามาดี พฤษภา drop ลงคนก็กลัว แต่ล่าสุดเนี่ยอัปเดตในฝั่งตัวเดือน 6 เนี่ยมิถุนาเนี่ยสัญญาณ same store ของกลุ่มค้าปลีกหลายๆตัวเนี่ยกลับมาดี มันก็กลายเป็นว่าโดยรวมทั้งหมดเนี่ย quarter 2ไม่ได้แย่ครับ อือฮึก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจผมว่าตัวที่ดูดีที่สุดอะ CPALL สำหรับตัวค้าปลีกนะครับอือฮึ
ค่ะ อืม
ก็เป็นจุดหนึ่งที่นำขึ้นมา หรือตัวโมเมนตัมแบบกลุ่ม ICT ผมว่าก็น่าสนใจ เพราะ ICT อย่างที่เราเห็นกันคือ
ค่ะ
quarter 1ดีอยู่แล้ว quarter 2
ค่ะ
ครึ่งหลังเนี่ยจะดีเรื่อยๆ เพราะว่าภาวะแข่งขันตอนนี้เหลือ 2 เจ้าแล้วผู้เล่นอย่างที่เรารู้กันดีนะครับนึงเนี่ยสัญญาณของตัวพวกรายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายก็คือ
ค่ะ
ARPU เนี่ยจะเป็นภาพของการค่อยๆขยับขึ้น ก็มาทั้งคู่เลยครับ ตีคู่ทั้ง Advance แล้วก็ True ดึงขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็น sector ที่
เออ
Sideway มานานๆซึมมานานๆสะสมกำลังนานๆเนี่ยเริ่ม break out ล่าสุดเนี่ยผมว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจับตาคือกลุ่มของตัวโรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
อย่างเช้าวันนี้เนี่ยเรา call ใน paper กลยุทธ์เช้าก็คือ เลือกตัวกลุ่มโรงไฟฟ้าขึ้นมานะครับ เพราะว่าสัญญาณคือ quarter 2เนี่ยดูจากโทน Q on Q อ่ะเป็นภาพของการพลิกฟื้นขึ้น แต่เยนเยียต้องยอมรับนะครับว่าปีแล้วฐานสูงนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แต่สัญญาณตอนนี้บวกเข้ามาคือโอกาสในการที่จะขยับฝั่งตัว FT ขึ้นในช่วง รอบสุดท้ายคือ4เดือนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถขอขึ้นได้หรือไม่ แล้วก็ตอนนี้ค่าเงินบาทเริ่มกลับมาแข็งค่า ซึ่งกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมีหนี้สกุลเงินต่างประเทศเยอะอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าเกิดบาทแข็งก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งได้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ
valuation ลึกมากๆอยู่แล้วกลุ่มโรงไฟฟ้านี่กองอยู่โซนล่างแบบ discount ประมาณสัก 1.5 ถึง 2 standard deviation เนี่ยโซนนี้ก็เป็นโซนหนึ่งในการ งัดได้ก็ทั้งฝั่งของตัวที่มีลิงก์กับ SPP โรงไฟฟ้าประเภท SPP เยอะนะครับก็คือ GPSC กับตัว BGRIM คู่นี้นะครับเป็นต้นเนาะ
ตามหุ้นโรงไฟฟ้าสองตัวนี้เหมือนเดิมเนาะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ อ่าได้เลยอ่ะ มีอัปเดตตัวไหนอีกไหมฮะโคโค่หรืออะไร
โคโค่เหรอครับโคโค่ก็
ที่เคยแนะนำไหมฮะ
quarter 2ไม่น่ามีปัญหาครับ quarter 1
ค่ะ
ปิด new high ไว้ที่ประมาณสักผมจำตัวเลขกลมๆกลมๆคือ200ล้านนะครับ quarter 2เนี่ยน่าจะดึงขึ้นมาได้ใกล้ๆ200กลางๆนะครับอาจจะอยู่โซนประมาณ230กว่าล้านอย่างเงี้ยนะครับก็กลายเป็นว่า quarter 2โคโค่ยังทำมีโอกาสทำ จุดสูงสุดใหม่ all time high ในเชิงของตัวกำไรรายไตรมาสต่อเนื่องนะครับเนี่ยราคาหุ้นก็ถือว่า แข็งแกร่งกว่าตลาดอะตลาดลงอะไรเขาก็ยัง sideway ออกข้างเนี่ยผมว่ามีของถือต่อลุ้นงบ quarter 2ที่จะ new high ได้เลยนะครับส่วนไม่มีของเนี่ยก็เป็นจุดของการที่วันดีคืนดีตลาดแบบย่อมาบ้างเนี่ยก็กล้าซื้อครับก็ผมว่าโซนของโลโก้รอบนี้ไม่น่าจะหลุด
ค่ะ
แนวรับคือ10 12.30
โอ้ ค่ะ
แบบลึกๆนะครับคือถ้าเกิดไม่ลึกมากก็13บวกลบนะครับ
ค่ะค่ะก็ถือต่อได้
เป็นจุดในการตั้งรับบ้างผมว่าถือต่อได้สบายเพราะว่างบ
อืม
quarter 2ถือว่า โอกาส new high สูงมากเพราะเป็นช่วง season อยู่แล้วเป็น high season ของเขาไม่น่าจะยากสำหรับตัวงบ
งบ อ่า
นะครับ
งบน่าจะดีใช่ไหมฮะอ่า ได้เอานักทุนถามโรงไฟฟ้าตัวไหนก็สองโรงนะฮะ
ใช่
GPSC BGRIM อืมได้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับสองตัวเพราะว่าคู่นี้มันมีฝั่งของตัว
อ่า
SPP เยอะนะครับซึ่งได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับในการปรับนะครับตัว B GPSC อาจจะมี ลูกค้าที่เป็นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมมากกว่าBGRIM นิดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดขยับเรื่องของตัว FT เนี่ย GPSC ได้ประโยชน์มากกว่าเพียงแต่ว่าด้วยเราราคาณจุดเนี้ย BGRIM โดนกระแทกไปเยอะกว่ามันก็กลายเป็นว่า blend สู้กันแล้วก็ BGRIM ตอนนี้จะเห็นว่ามันมีประเด็นเรื่องของตัวโรงไฟฟ้าต่างประเทศเยอะทีเนี้ยดิคีนี้ก็ผมว่าได้ทั้งคู่สองตัวเนี้ยตีคู่ได้ครับ
อ่าอ่าอ่าได้ได้ โอเคแล้วนักทุนฝากถามหุ้นไฟแนนซ์อย่างเช่นพวกสวัสด์นะฮะเป็นอย่างไรคะสวัสด์
คือสัญญาณของตัวเนี้ยคล้ายๆกันเลยครับเป็นหน้าหุ้น sector ใหญ่ sector ของกองทุนนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อยู่ในโซนที่ล่างไหมล่าง valuation ลึกไหมต้องบอกว่าลึกมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งสวัสด์ลึกสุดนะครับเพราะว่า
อืม
หน้าหุ้นกลุ่มเนี้ย demand มันสูงแล้วเนี่ยถ้ากล้าที่จะปล่อยสินเชื่อสินเชื่อจะ growth แต่คำถามคือ control NPL ได้ไหมภาวะตลาดแบบนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ
แต่ละตัวยัง control ได้ไม่เท่ากันตัวที่อย่างสมมติว่าผมยกตัวอย่าง3ตัวหลักของกลุ่มแล้วกันก็คือ
อืม ค่ะค่ะ
สวัสด์ MTC ติดล้อ ตัวที่ทำได้ยังดีดีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแล้วเลี้ยงเนี่ยดีสุดเนี่ยคือ MTC นะครับสัญญา MTC เนี่ย NPL อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้าง soft ลง ขณะที่ติดล้อกับสวัสด์เนี่ยอันนี้อาจจะต้องมอนิเตอร์เพิ่มเพียงแต่ว่าในเชิงราคาหุ้นก็เช่นเดียวกัน ฝั่งของตัวอะไรที่มันโดนลบๆอ่ะมันก็จะใส่ในราคาหุ้นไปเยอะกว่าในเนี้ยด้วยภาพรวมผมว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่สมมุตินะครับในครึ่งหลังเนี่ยเศรษฐกิจกลับมาดีขึ้น คนมีกำลังในการใช้จ่ายซื้อของอะไรมากขึ้น ก็จะมีจังหวะของการกู้ แล้วก็ ขาหนึ่งคือกู้แล้วก็คืนไม่ได้เป็นภาพของตัวการเกิด NPL เนี่ยภาพรวมภาวะแบบนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น ผมว่า ถ้าคน มองเป็นภาพของการลงทุนระยะกลางจริงๆอ่ะกลุ่มพวกเนี้ยมันโดนปัจจัยลบไปเยอะแล้วนะครับน่าจะเป็นภาพของการแบ่งเม็ดเงินในการค่อยๆสะสมได้นะครับสวัสด์เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่ดีครับเนี่ยผมว่ากลุ่มนี้ผมวางMTC กับสวัสด์ถ้าเกิดคนชอบแบบตัวเด่นกลุ่มก็คือ
ค่ะ
MTC คนชอบแบบตัวที่โดนปัจจัยลบๆไปเยอะแล้วแล้วรอจังหวะในการ
อืม
turn คือสวัสด์นะครับ
ค่ะ โอเคอ่ะก็สวัสดีเนาะ ได้เลย ทีนี้คำถามอีกตัวหนึ่ง SCGP มีปัจจัยพื้นฐานอะไรไหมคะ SCGP
โอ้ SCGP ต้องยอมรับนะครับว่า quarter 2ไม่น่าจะดี นะครับด้วยภาพรวมเนี่ย ยังรอครับภาวะของตัวช่วงระยะสั้นคือ cost ต้นทุนนะครับ ในการผลิตเนี่ยมันกลับปรับตัวขึ้นนะครับดังนี้ด้วยคีย์นี้อาจจะยังไม่เด็ดมากสำหรับตัว
อ่า
SCGP นะให้
ค่ะ
รอไปก่อนนะครับหลบงบก่อนเพราะงบ
อืม
quarter 2ไม่น่าจะดี นะครับ
ค่ะแนะนำโรงไฟฟ้าทำไมเอ็กโกไม่ได้ประโยชน์อะไรมั่งเลยเหรอคะลงทุนฝั่ง เอ็กโก โรงเอ็กโก
ส่วนใหญ่คือ ภาพของตัว EGCO มันเป็น IPP ซะเยอะครับเดี๋ยวนี้ด้วยภาพรวมของ
ค่ะ
IPP จะไม่ได้ประโยชน์มากนะครับ
อืม
ตัวที่ได้ประโยชน์ในการ rally คือตัวที่ขายเข้าไปที่ SPP คือนิคมอ่ะเยอะๆลูกค้าเป็น IU เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนี้ด้วยภาพรวมก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
สัญญาณตัวพวก BGRIM กับ GPSC อ่ะมันเด่นกว่าแล้วดูจาก projection เนี่ยโปรเจกต์ต่างๆของตัวคู่นี้เนี่ยโปรเจกต์ในช่วงถัดไปมันดูแบบ เยอะกว่าเด่นกว่าอยู่ง่ายๆครับคือโรงไฟฟ้ามันแบ่งกลุ่มชัดเจนอดีตอะโรงไฟฟ้าเป็นกลุ่มที่เรียกว่า stable คือถือเอาปันผลนู่นนี่ทุกอย่างค่อนข้างทรงๆเลยเนี่ยการเล่นของตัวกรอบ valuation คือ PE อะโรงไฟฟ้าแต่ก่อนนะครับเล่นกันค่อนข้างต่ำ แต่วันดีคืนดีเมื่อยุคสักประมาณ5ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
โรงไฟฟ้ามีจังหวะของการฉีกขึ้นมาและฉีกด้วย3ตัวคือ BGRIM GPSC แล้วก็ GULF 3ตัวนี้เป็นตัวที่มี
ค่ะ
projection ของตัวกำไรเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดเนี่ยตลาดยอมรับในการเล่น PE ที่สูงขึ้นมาฉีกขึ้นมาแล้วเนี่ยภาวะของการเล่นมันเลยแบ่ง2กลุ่มอย่างชัดเจนของตัวโรงไฟฟ้า อันนี้ไม่พูดถึงโรงไฟฟ้าทางเลือกพวกพลังงานทางเลือกตัวเล็กๆนะครับเอาแค่ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันเห็นสองหน้ากลุ่มที่ค่อนข้างฉีกกันนะครับอีกกลุ่มนึงก็คือที่เป็น conventional หลักๆอดีตก็คือพวก EGCO ล่าอะไรเงี้ยตลาดก็อาจจะไม่ได้ให้
ค่ะ
value มาก
อืม
นะครับประมาณนี้ครับ
อ่า ก็เลยต่างกันกับโรงที่คุณเพชรแนะนำ BGRIM กับ GPSC นั่นเองนะฮะ
ครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่พูดถึงหุ้น Advance กับ True เป็นหุ้นน่าสนใจดันตลาดรอบนี้ ราคาที่มองไว้ตรงไหนรับตรงไหนซื้อค่ะ
ในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ย Advance ระวางไว้ที่260นะครับ260ในเนี่ยด้วยภาพรวมจริงๆปัจจัยพื้นฐานเนี่ยยังมี room rally แล้วก็ดูจากภาพแบบนี้ผมว่าการไล่ขานี้เนี่ยอาจจะมาด้วยประเด็นของตัวงบเพราะว่ากลุ่มของตัวสื่อสาร Advance จะออกงบก่อนเร็วอยู่แล้วนะครับขณะที่ True อ่ะสัญญาณงบช่วงที่ผ่านมาคือเริ่มเห็นตัว core ของเขาเนี่ย กำไรหลักของเขาเนี่ยมันเริ่มเห็นจังหวะของการพลิกฟื้นกลับขึ้นมาได้ดีขึ้นนะครับหลังจากที่เหนื่อยมานานสำหรับตัว core earnings ของตัว True ช่วงหลังเริ่มพลิกฟื้นเนี่ยภาพรวมของตัว True ก็มีความคาดหวังกลับมามากขึ้นแต่ True จะประกาศผลประกอบการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะประกาศแทบจะวันสุดท้ายนะครับส่วน Advance จะประกาศเร็วนะครับในนี้ด้วยภาพรวมผมว่าพอจะเล่นเก็งกำไรได้ทั้งคู่ในเชิงของตัวงบเนาะคิดว่างบน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่มาทั้งกลุ่มเพราะว่าช่วงหลังเราจะไม่เห็นโปรโมชั่นแบบแรงๆของตัวมือถือแล้วหลังจากที่ควบรวมกันแล้วเนาะ ภาวะของการแข่งขันมันก็จะต่ำในเนี้ยผลประกอบการของกลุ่มก็จะดีขึ้นส่วน
ค่ะ
Advance เนี่ยมันจะมีช็อตเสริมก็คืออย่างที่เราเห็นกันเขาไปเอาตัว 3BB นะครับในช่วง quarter 1อาจจะมีใส่ค่าใช้จ่ายนู่นนี่เข้ามานะครับแต่ช่วงของหลังๆเนี่ยจะเริ่มมีโมเมนตัมของกำไรมากขึ้นช่วงแรกอัดเข้ามาในช่วง
อืม
quarter 1ไม่ค่อย เป็นแรงกดแล้วกันนะครับเข้ามาในงบของตัว Advance แต่หลังจากนั้นเนี่ยโมเมนตัมจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ภาวะตอนนี้ก็คือมาทั้งสองขาเลยมาทั้งขาของตัวอินเทอร์เน็ตมาทั้งขาของตัวมือถือนะครับ mobile เนี่ยด้วยภาพรวมแบบนี้ก็ ผมว่าใช้ได้ทั้งคู่ก็ ขาของตัว Advance เนี่ยดูเทคนิคเนี่ยผมว่าใช้เส้น2 5วันครับใช้เส้น5วันเป็นเส้นเกาะครับอย่างขาตรงโซนเนี่ย5วันหยุดโซนสักประมาณ216นะครับก็พอได้นะครับ
ค่ะ
พอเก็งกำไรได้แล้วก็แนวต้านก็จะเห็นว่าแนวต้านสำคัญของตัว Advance อยู่ที่จริงๆ220เนี่ยเป็นต้านแรกนะครับแล้วก็ต้านถัดไปเนี่ยที่โซนประมาณ218นะครับแล้วก็ต้านที่มีนัยสำคัญมากๆเลยคือประมาณสัก200เดี๋ยวกันนะครับ
เมื่อวานบวก 6 บาทเนาะเมื่อวานบวกเยอะ
230 นะครับ ใช่ นะครับเป็นตัว
วันนี้เลย พักเมื่อวานบวกขึ้นมาเยอะนั่นเองนักทุนบวก5 บาท วันนี้บวกมา2 บาท งบเขาจะออกมาประมาณอันนี้เดือนกรกฎาใช่ไหมฮะ น่าจะออกต่อจากแบงค์หรือเปล่ากลุ่มนี้ฮะ
ตัวไหนครับตัว
quarter 2 Advance
Advance เราจะไล่อย่างนี้ก่อนคือเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เนี่ยช่วงปลายสัปดาห์จะทิสโก้ออกมาก่อน
งบแบงค์อ่า
ทิสโก้ออกก่อนแล้วก็ทั้งสัปดาห์หน้าเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ประมาณสัก18-19เนี่ยเหล่านั้นกลุ่มแบงก์จะออกหมดเลยทุกตัวนะครับก็กลายว่าสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ของแบงก์ earnings นะครับสัปดาห์ถัดไปเนี่ยก็จะมีพวกเนี่ยแหละพวกช็อตของ ปูนใหญ่กลุ่มปูนใหญ่จะออก
ค่ะ
SCC SCGP สผ
อืม
Advance จะไล่เรียงสัปดาห์หนึ่งครับประมาณนี้
ค่ะ ได้ค่ะคุณเพชรขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็เป็นรายละเอียดคล้ายๆกับทางด้านคุณจุ้ยที่แนะนำระยะยาวตอนนี้ตัวใหญ่หมดเลยนะฮะ CPALL ADVANC GPSC BGRIM นั่นเองนะคะนักลงทุนก็เป็นหุ้นที่กองทุนส่วนใหญ่เริ่มที่จะสะสมแล้วนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดต